ทีมผลัด 4x100 เมตรชายไทยสุดจี๊ดชนะเกาหลีคาบ้าน แต่เวลายังไม่ผ่านเกณฑ์ไปศึกชิงแชมป์โลก
ครับก่อนจะไปฟังรายละเอียดครับผมรบกวนทุกท่านกดปุ่มติดตามช่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์พิมพ์คอมเมนต์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ
ทีมวิ่งผลัด 4x100 เมตรชายทีมชาติไทยนะครับเข้าร่วมการแข่งขัน Men's Relay Team to compete in Korea นะครับ รายการ National Athletics Championship เป็นรายการแข่งขันในประเทศของเกาหลีใต้นะครับแข่งกันที่คยองซันประเทศเกาหลีนะครับเพื่อนำเอาเวลาไป qualify เข้าแข่งขันกรีฑาชิงแชมป์โลกที่โอเรกอนสหรัฐอเมริกาต่อไปนะครับ วันนี้ครับการแข่งขันในรอบชิงนะครับ นักวิ่งไทยในลู่ที่ 3 ครับเสื้อขาวกางเกงดำประกอบไปด้วยสิบตำรวจตรีครับชยุทธคงประสิทธิ์ไม้1ครับไม้2สรอรรถ ดาบบัง ไม้3สิบตำรวจโทศิริพลพันแพรและก็ไม้4ภูริพล บุญสอนครับน้องบิวนะครับ ก็วิ่งเข้าเส้นชัยมาเป็นที่ 1 อีกครั้งนะครับ ด้วยเวลา 38.75 วินาที อันดับที่ 2 ครับเป็นทีมเกาหลีนะครับในลู่ที่ 4 39.60 วินาที ส่วนทีมเกาหลีชุด 20 ปีนะครับชุดอายุไม่เกิน 20 ปีอยู่ในลู่ที่5เนี่ยแข่งไม่จบครับเพราะว่าตีไม้หล่นนะครับไม่มีเวลานะครับ อย่างไรก็ตามครับเวลาที่ทีมลมกรดไทยทำได้ครับ 38.75 วินาที ก็มากกว่าเวลาที่ลงแข่งขันเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานเนี่ยทำได้ 38.56 วินาทีทำให้เราครับยังไม่สามารถมีสถิติดีที่สุดครับติดเป็น1ใน 16 ทีม เพื่อไปแข่งขันศึกชิงแชมป์โลกได้นะครับ โดยเวลาเนี่ยต้องลดลงอีกอย่างน้อย 0.05 วินาทีนะครับเวลาเนี่ยต้องต่ำกว่า 38.51 วินาทีเป็นอย่างน้อยครับถึงจะได้ผ่านไปสู่การแข่งขันวิ่ง 4x100 เมตรชิงแชมป์โลกได้นะครับ โดยการแข่งขันกรีฑาชิงแชมป์โลกครับที่ออเรกอนสหรัฐครับจะมีขึ้น ในระหว่างที่ 15-24 กรกฎาคมนี้ครับเรายังพอมีเวลาไปหารายการแข่งขันนะครับเพื่อ qualify ไปศึกชิงแชมป์โลกต่อครับ
สำหรับท่านที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับผมรบกวนกดปุ่มติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆในครั้งต่อไปและหากท่านมีข้อสงสัยหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถทิ้งไว้ได้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์นะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ